วันนี้เรามาคุยเรื่องเทคโนโลยีใหม่ที่น่าสนใจกันดีกว่าครับ Veo 3 ตัว AI สร้างวิดีโอล่าสุดจาก Google เลย เพิ่งเปิดตัวไปหมาด
ใช่ค่ะ น่าจับตามองมากเลยตัวนี้
ๆข้อมูลเราก็มาจากอัปเดตล่าสุดของเขาเลย วันนี้เราจะมาดูกันว่า Veo 3 เนี่ยมันคืออะไรทำอะไรได้บ้าง แล้วในไทยเราตอนนี้สถานการณ์เป็นยังไง จุดที่ผมว่ามันว้าวมากคือที่เขาบอกว่าสร้างวิดีโอพร้อมเสียงประกอบได้เลยนี่แหละครับ แล้วความสามารถใหม่ๆที่น่าสนใจจริงๆของ Veo 3 เนี่ยนอกจากวิดีโอ 8 วินาที มีอะไรเด่นๆอีกบ้างครับ โดยเฉพาะเรื่องเสียงนี่แหละครับที่ว่ามีทั้งเสียงพื้นหลังเอฟเฟกต์บทพูดแล้วยังลิปซิงค์ตรงปากเป๊ะๆเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ตรงนี้แหละที่แบบว่าเป็นก้าวใหญ่เลยคือ AI มันไม่ได้แค่สร้างภาพสวยๆ แล้วไงคะ แต่มันเริ่มเข้าใจบริบทมากขึ้นเยอะ ทั้งเรื่องฟิสิกส์ การเคลื่อนไหวที่ดูสมจริงขึ้น แล้วก็การผสมผสานภาพกับเสียงให้มันไปด้วยกันเนียนขึ้นมากๆ คือมันไม่ใช่แค่เรื่องเทคนิคแล้วนะคะ แต่มันช่วยลดขั้นตอน ลดต้นทุนสำหรับคนทำคอนเทนต์มากๆเลย โดยเฉพาะพวกคลิปสั้นๆ ในโซเชียลหรือวิดีโออธิบายง่ายๆเนี่ยค่ะสำหรับงานพื้นฐานบางอย่างนี่แทบไม่ต้องใช้คนเยอะเท่าเดิมแล้ว
แล้วในไทยล่ะครับ ตอนนี้สถานการณ์เป็นไง ใครลองใช้ได้บ้างครับ
ตอนนี้ยังเป็นช่วงทดลองอยู่นะคะ เปิดให้ลองผ่านแอป Gemini สำหรับคนที่สมัครแพ็กเกจ Google AI Pro ค่ะ ที่ราคาประมาณ 19.99 ดอลลาร์ต่อเดือน แล้วก็จะเหมือนได้โควต้าพิเศษให้สร้างวิดีโอด้วย Veo 3 ได้ 10 ครั้งต่อเดือน คือให้มาลองใช้ 10 ครั้งพอหมดแล้วระบบก็จะกลับไปใช้ Veo 2 ตัวเดิม โควต้านี้ไม่รีเซ็ตอาจจะเป็นกลยุทธ์เขาแบบว่าค่อยๆ ปล่อยของ ซึ่งมันจะต่างจากการใช้งานแบบเต็มๆ ผ่านเครื่องมืออีกตัวที่ชื่อ Flow อันนั้นต้องใช้แพ็กเกจ Google AI Ultra เลยค่ะ ราคาก็จะสูงขึ้นไปอีกเยอะเลย ประมาณ 249.99 ดอลลาร์ต่อเดือน แล้วตัว AI Ultra เนี่ยในไทยก็ยังไม่เปิดบริการเป็นทางการด้วยนะคะ แต่ประเทศเพื่อนบ้านเราอย่างสิงคโปร์ ฟิลิปปินส์ มาเลหรือแม้แต่ลาวเนี่ยเขาใช้ได้แล้วนะคะ
อ๋อ แสดงว่าเขาค่อยๆ เปิดทีละโซน ทดสอบตลาดไปก่อน โดยเฉพาะกับกลุ่มโปรที่จ่ายรายเดือนอยู่แล้ว แล้วถ้าสมมติมีสิทธิ์ได้ลองใช้แล้ว วิธีใช้จริง ๆทำไงครับ การเขียน prompt สำหรับวิดีโอพร้อมเสียงนี่มันซับซ้อนกว่าเขียนให้สร้างภาพนิ่งเยอะไหมครับ
หลักการจริง ๆ คล้าย ๆ กันค่ะ คือยิ่งละเอียดยิ่งดี บอกไปเลยว่าอยากได้อะไร แต่ที่เพิ่มมาก็คือเรื่องการเคลื่อนไหว แล้วก็อาจจะต้องนึกถึงเสียงที่อยากได้ด้วยนิดหน่อย แต่เอาเข้าจริงตอนนี้ใน Gemini ถ้าเรามีสิทธิ์นะคะ ก็แค่กดปุ่มวิดีโอ แล้วถ้ามีตัวเลือก Veo 3 Preview ขึ้นมาก็กดเลือกได้เลย รอแป๊บหนึ่งประมาณ 1-2 นาทีก็น่าจะได้คลิป 8 วินาที พร้อมเสียงที่ AI มันสร้างให้ตาม prompt ของเราค่ะ
แล้วเมื่อกี้ที่พูดถึง Flow อันนี้มันคืออะไร ต่างจากใน Gemini ยังไงครับ
อ๋อ Flow นี้เหมือนเป็นเครื่องมือที่advance ขึ้นมาอีกระดับค่ะ Google เขาออกแบบมาสำหรับงานที่ซับซ้อนขึ้น เหมือนเป็นสตูดิโอเล็ก ๆ เลยสำหรับสร้างหนังสั้น หรือทำโฆษณาด้วย AI อะไรแบบนั้น แล้วก็มี Flow TV ให้เราเข้าไปดูตัวอย่างงานคนอื่น ดูว่าเขาเขียน prompt ยังไงเป็นไอเดียได้ค่ะ
อ๋อ คือ Google มองไปไกลกว่าแค่คลิปสั้นๆ แล้วกำลังสร้างเครื่องมือสำหรับงานโปรดักชันจริงจังขึ้น แต่แบบนี้มันก็อาจจะซับซ้อนหรือเข้าถึงยากขึ้นสำหรับคนทั่วไปหรือเปล่าครับ ถ้าเทียบกับความง่ายใน Gemini
ก็เป็นไปได้ค่ะ ทั้งเรื่องความซับซ้อนแล้วก็ราคาของ Flow จะไม่ได้เหมาะกับทุกคน
แล้วตอนนี้มีประเด็นอะไรที่ควรระวังเกี่ยวกับการใช้ Veo 3 บ้างไหมครับ
เรื่องแรกคือเริ่มมีคนเอา Veo 3 ไปต่อยอดกับแพลตฟอร์มอื่นแล้ว อย่าง Pollo AI นี่เขาเอาไปใช้สร้างวิดีโอโฆษณา ที่มีคนพูดพรีเซนต์สินค้าได้เลย ส่วนเรื่องที่ 2 อันนี้ต้องระวังเลยคือมีการตรวจเจอว่าในไทยเนี่ยเริ่มมีการแอบขาย Account Veo 3 กันแล้ว แบบขายยกอีเมลเลย ควรระวังมากๆ แล้วก็ไม่ควรไปสนับสนุนการซื้อขายแบบนี้นะคะ